เวลาคุณพิจารณาซัพพลายเออร์เข้ามาอยู่ในระบบเราเป็น partner เราเป็นคู่ค้ากัน คุณอย่าลืมดูศักยภาพในการส่งมอบในการผลิตของเขาด้วยนะ เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะเสียเวลาทำงานซัพพลายเออร์ทุกคนก็ say yes หมดโอ้ทำได้ส่งมอบตรงส่งมอบทัน แต่บางทีเขาทยอยทำเพราะด้วยกำลังการผลิตเขามีแค่นั้น เขาก็ส่งให้เราได้แค่นั้นอ่ะเราสั่งไป10,000 ชิ้น เขากำลังการผลิตมีแค่ 3,000 เนี้ยเขาก็ทยอย 3,000 นู่นอีก 3,000 นู่นอีก 3,000 มันเสียเวลาเราคนรับเราก็ต้องใช้งานฟกลงฟกลิฟยกขึ้นลงมันก็ต้องใช้งานใช้เวลาใช่ปะดังนั้นต้องดูในส่วนนี้ด้วย มันดูยังไงครูไม่ยากเลย มันดูที่งบการเงินเขาไง ดูทุนจดทะเบียนเขาว่าเท่าไหร่ ดูวงการทำธุรกิจเขาในปีนั้นๆเท่าไหร่ ในกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาให้ดูงบย้อนหลังไป 5 ปีเลย คุณก็ดูได้ว่าเฮ้ยปีที่ผ่านมาเขาวงธุรกิจมีเท่าไหร่วะ แล้วกำลังของคุณที่คุณต้องการจะเอาเขา มันประมาณเท่าไหร่ เขาพร้อมเซิร์ฟให้เราหรือเปล่า คุณอย่าลืมดูตรงนี้ ตอนที่ครูทำงานอยู่ที่นึงอ่ะ ครูมีหัวหน้าเป็น MD ครูเป็นผู้จัดการใช่ปะเขาก็ไปคุยงานมา แล้วเขาก็ได้ซัพพลายเออร์จากลูกค้ามา ลูกค้าแนะนำว่าเฮ้ยเรียกเจ้านี้มาคุยสิ เป็นเจ้าเก่าแก่ เขาเคยซื้อขายกันฝากฝังมา แล้วทาง MD ครูก็โยนนามบัตรให้ครูเฮ้ยไปโทรหาแล้วเรียกเขาเข้ามาหน่อย ครูไม่ใช่แค่โทรหาซัพพลายเออร์อย่างเดียวนะ ครูเอาซัพพลายเออร์เจ้านั้นมาเช็คงบการเงินด้วย เฮ้ยเขามีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ เขาเปิดมากี่ปี เขาทำธุรกิจอะไร แล้วงบการเงินเขาเป็นแบบไหน ครูก็เช็ค เขาเปิดมาหลายปีอยู่เป็น 20 ปีได้ แต่ทุนจดทะเบียนเขามีแค่ 5 ล้านในนั้น แล้ววงธุรกิจเขาที่ครูดูในปีนั้น เกือบ 13 ล้าน ปีก่อนๆนั่นก็ 8 ล้าน 9 ล้าน 10 ล้านในวงธุรกิจเขา เขาก็ไม่เคยขาดทุน แต่ว่าได้กำไรนิดหน่อย ครูก็ปริ้นงบการเงินเนี่ยไปให้ทาง MD ดู ครูเห็นหน้าเขาแล้ว เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ที่ต้องเรียกมาคุยเพราะด้วยความเกรงใจลูกค้า พอเขาเข้ามาคุยอะไรเสร็จ แล้วเขาจะขอแบบขออะไรเพื่อไปถอดราคาทาง MD ครูก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้ตามหลังติดต่อครูธัญญาละกัน แล้วพอหลังจากเขาไปครูก็ไปทวงถามทาง MD ว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอแบบพวกเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำราคา แล้วทาง MD ครูก็เงียบ ครูก็รู้เลยว่าเขาไม่สนใจ ก็ด้วยงบการเงินที่ครูเช็คให้เขาไป เพราะว่าบริษัทครูตอนนั้นที่ทำอยู่ทุนจดทะเบียน 150 ล้านใช่ปะแล้วโอ้วงธุรกิจที่ทำมันเป็นพันๆล้านอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยไอ้สินค้าตัวที่ซื้อมันซื้อเยอะไง มันไม่ใช่ซื้อน้อยๆ เขาก็คิดในแง่นี้ว่ากำลังการผลิตไม่พอแน่ เขาก็เลือกเจ้าที่เคยซื้อขายที่เคยส่งกัน เนี่ยมันทำให้เราไม่เสียเวลาตรงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกเขาเข้ามาแล้วเขา capacity เขามันไม่พอกับเรา มันจะเสียเวลาเราที่ต้องไปหาซัพพลายเออร์เจ้านู้นเจ้านี้มา support อีก ดังนั้น ตรงนี้สำคัญเวลาคุณจะเอาซัพพลายเออร์เจ้าไหนเข้ามาเป็น partner เราอ่ะคุณต้องพิจารณาถึงศักยภาพของเขาเฮ้ยผลิตเป็นไงมันพอกับออเดอร์ของเราหรือเปล่า บางทีเราต้องการเยอะแล้วเขามีน้อยเงี้ย แล้วอย่างบริษัทเราไม่ได้มีว่าจะต้อง balance ซัพพลายเออร์อีกเงี้ย มันก็ไม่เหมาะที่จะไปมีซัพพลายเออร์หลาย ๆ เจ้าในการซื้อ จริงอยู่มีซัพพลายเออร์หลายเจ้าในมือดี แต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกเจ้านี่ เราแค่อุ่นใจว่า อ๋อ สินค้าตัวนี้มีเจ้าพวกนั้นพวกนี้ขายมันไม่ได้ผูกขาดนะ มันแค่ให้รู้อย่างนั้น แต่การที่เราจะซื้อ เราจะซื้อเจ้าเดียวก็ไม่ผิดเนี่ยคุณอย่าลืมตรวจดู แล้วถ้าคุณบอกครู มันดูงบการเงินไม่เป็น มันจะเช็คความน่าเชื่อถือมีอะไรจะต้องดูบ้าง คุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ ในนั้น เหมาะกับผู้บริหารผู้จัดการเข้าไปเอาความรู้ แต่ถ้าคุณบอกครู ผมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น หนูก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น หนูอยากเจาะเป็นเรื่อง ก็ได้นะ เจาะเป็นเรื่องครูก็มีสอนอยู่ในการประเมินผู้ขายซัพพลายเออร์ดูความน่าเชื่อถือในการเปรียบเทียบราคา คุณทัก inbox เพจจัดซื้อมือโปร by Kruthanya หรือว่า Line @thanyapro เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ทักไปว่าครูขอดูคอร์สเรียน ครูมีเว็บไซต์เปิดอยู่ คอร์สเรียนหนังสือเรียนครูมีอะไรบ้าง ครูมีตรงนั้นเดี๋ยวครูส่งให้คุณแล้วคุณก็เลือกดูว่าเป็นคอร์สไหน ของครูเป็นออนไลน์เรียนผ่าน Facebook กลุ่มลับ ลงทุนครั้งเดียว เรียนฟรีตลอดชีพ ดังนั้นสนใจตรงไหนก็ไปดูในนั้นหรือทัก inbox ไป ครูแนะนำให้คุณเรียน เพราะว่าความรู้มันทำให้คุณส่องสว่างขึ้น มันทำให้คุณมั่นใจขึ้น แล้วความรู้นั้นบวกกับการเอาไปลงมือทำมันจะยิ่งทำให้คุณเติบโต ถ้าคุณหยุดการเรียนรู้คุณไม่ได้เติบโตและในงานทุกงานมันก็ต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาอยู่เรื่อยๆ คุณถึงจะเติบโต มันถึงจะไปช่วยบริษัทได้ มันถึงจะทำให้บริษัทเติบโตแล้วก้าวไปข้างหน้าได้ ครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ